พา เอฟ ซี มาชมเมืองเก่าอยุธยานะครับผม อ่าบางส่วนนะครับ
น้ำมือผม
นี่ครับ
ข่อยวิแซ่บ
<laughs> เดี๋ยวนี้มือกล้องกำลังทะเลาะกัน เนี่ยประตูครับประตู บูรณะใหม่หรือว่าแบบเก่าเลย นะครับ แถวนี้เป็นแถวตลาดอยุธยานะครับ ตลาดน้ำอยุธยานะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวได้เลยนะครับ ตลาดน้ำอยุธยาแนะนำได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวัง นะครับ มีของค้าของขายมีกิจกรรม มีแสดงละครนะครับ ประวัติศาสตร์ นะ ดูครับดูศิลปะ ซุ้มประตู โอ้ยเลย เจดีย์ ลายล้อมไปด้วยดอกทองอุไร นะครับ นี่ครับ นี่เราวนออกมาที่เดิมเลย ฝั่งนี้ไม่ต้องเห็นคนขับ บรรยากาศดีดี
ขับเรือไม่ใช่รถ
<laughs> นี่ครับโอ้สุดยอดสวยงามมากครับ
ตลาดน้ำนั่งรถ
เก็บเป็นภาพความทรงจำนะครับผมบ๊ายบายครับ
นี่ครับตลาดน้ำ
โอเค